รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการส่องโลก สิ่งเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะพาท่านไปเที่ยวอีสานกันครับ เมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวในภาคอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือ คนไทยส่วนใหญ่มักคิดถึงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นอันดับแรก เนื่องจากในภาคอีสานมีงานประเพณีหรือสถานที่สำคัญอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นอยู่มากมาย การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวที่เน้นไปในสถานที่หรือบริเวณซึ่งแสดงออกถึงคุณลักษณะสำคัญทางประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรม เช่น วัด พระราชวัง โบราณสถาน โบราณวัตถุ พิพิธภัณฑ์ รวมถึงการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน และงานประเพณีหรือการละเล่นท้องถิ่นอื่นๆสิ่งเหล่านี้จะแสดงออกถึงอารยธรรมเก่าก่อน ที่หล่อหลอมสู่การพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัย อันจะบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ ความเชื่อ ความศรัทธาของบรรพบุรุษ ที่ถ่ายทอดมาถึงคนรุ่นปัจจุบัน วัฒนธรรมอีสานมีความโดดเด่น จากรูปแบบที่งดงามผสมผสานผ่านกาลเวลาเนิ่นนาน หลายสิ่งเกิดขึ้นมานับร้อยนับพันปี ในช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรโบราณ และได้ตกทอดเป็นมรดกของแผ่นดินมาสู่ลูกหลาน พักกันสักครู่ก่อนนะครับ แล้วช่วงต่อไป เราจะพาท่านไปยังจังหวัดมหาสารคาม เพื่อทำความรู้จักกับโบราณสถานหลายแห่ง ซึ่งมีเอกลักษณ์และรายละเอียดที่มาแตกต่างกัน และล้วนทรงคุณค่าทั้งในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และแหล่งศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดี สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมไปดูโบราณสถานของจังหวัดมหาสารคาม มรดกทางวัฒนธรรมจากอาณาจักรโบราณ สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด รถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในภาคอีสานนับว่ามีความหลากหลาย โดยเฉพาะประเพณีประจำถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนั้นมีให้เห็นกันในทุกจังหวัด แต่การจะไปเที่ยวชมงานพิธีต่างๆก็มีข้อจำกัด เพราะงานเหล่านี้จะจัดขึ้นเฉพาะตามช่วงเวลาในแต่ละปี ผู้ต้องการเข้าร่วมงานจึงต้องวางแผนปรับเวลาให้ถูกต้องตรงกัน ผู้ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบางคน จึงอาจเลือกเดินทางศึกษาไปตามแหล่งโบราณสถานหรือวัดวาอาราม ซึ่งสามารถเข้าไปเที่ยวชมกันได้ตลอดทั้งปี และทั่วทั้งภาคอีสานก็มีสถานที่เหล่านี้ให้เลือกชมมากมาย ตั้งแต่วัด พระธาตุ ชุมชนพื้นบ้าน รวมถึงปราสาทหินโบราณ มหาสารคามเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานที่พบแหล่งโบราณสถานอยู่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากเป็นแผ่นดินประวัติศาสตร์ได้รับอิทธิพลทางพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยคุปตะตอนปลายและปัลลวะต่อเนื่องสู่สมัยทวารวดี และยังพบหลักฐานอารยธรรมชนชาติขอมผสมผสานร่วมอยู่ กูสันตรัต เป็นโบราณสถานที่อาจบอกได้ว่ามีชื่อเสียงที่สุดของมหาสารคาม ตั้งอยู่ในเขตอำเภอนาดูน เป็นปราสาทหินสร้างด้วยศิลาแลงศิลปะขอมแบบบายน ตัวปราสาทตั้งอยู่ในวงล้อมของกำแพงแก้ว ซึ่งก่อด้วยศิลาแลงความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เป็นกรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และมีทางเข้าออกเป็นซุ้มประตูหรือโคปุระอยู่ทางด้านทิศตะวันออก เมื่อผ่านโคปุระเข้าไปจะพบลานศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อเชื่อมคล้ายทางเดินไปยังองค์ปราสาทประธาน โดยพบร่องรอยการเจาะหลุมเสาอยู่ที่มุมทั้งสี่ด้าน และเศษกระเบื้องมุงหลังคาจำนวนมาก จึงสันนิษฐานว่า แต่เดิมลานหินนี้น่าจะมีหลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องสร้างคลุมอยู่ แต่ปัจจุบันคงเหลืออยู่เพียงลานศิลาแลงเท่านั้น ส่วนด้านซ้ายมือเป็นบรรณาลัยซึ่งสร้างเป็นห้องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อด้วยศิลาแลง องค์ปราสาทประธานของกู่สันตรัตก่อด้วยศิลาแลงขนาดความกว้างเจ็ดเมตรยาวแปดเมตร ตั้งอยู่ตรงกลางของกำแพงแก้ว เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพิ่มมุม และมีมุกต่อยื่นออกมาด้านหน้า ซึ่งจะมีช่องประตูเข้าสู่ห้องใจกลางปราสาทที่เรียกว่า คันพคฤหะ ห้องนี้ใช้สำหรับประดิษฐานรูปเคารพสำคัญอันเป็นองค์ประธานของปราสาท นอกจากนี้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าปราสาทนอกกำแพงแก้ว ยังมีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากรุผนังด้วยศิลาแลง ขนาดความกว้างสิบเมตรยาวสิบสองเมตร สระน้ำนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งของปราสาทที่เรียกว่าบาราย พื้นที่ตั้งกู่สันตรัตแต่เดิมเป็นป่าลึก จนเมื่อมีการพบก้อนศิลาแลงปะปนอยู่ในดินจำนวนมากจึงได้มีการสำรวจขุดค้น และขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จากนั้นยังมีการขุดแต่งเรื่อยมา จนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จึงได้ทำการบูรณะครั้งใหญ่ และได้พบโบราณวัตถุจำนวนมาก บางส่วนถูกนำไปจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่น แต่อีกจำนวนหนึ่งชาวบ้านมีความประสงค์จะเก็บรักษาไว้เพื่อสักการะบูชากันในพื้นที่ โบราณวัตถุส่วนนี้จึงถูกนำไปเก็บไว้บนกุฏิพระภายในวัดกู่ใต้ โดยสร้างกรงเหล็กคลุมไว้หนาแน่นเพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพ รูปเคารพเหล่านี้ขุดพบจากการบูรณะบรรณาลัยและโคปุระ เป็นรูปสลักประติมากรรมหินทรายแบบพุทธเทวะ ตามความเชื่อในพุทธศาสนาวัชรยาน อันเกิดจากการผสมผสานคติความเชื่อระหว่างศาสนาพุทธมหายานกับตันตรยานของฮินดู ซึ่งเจริญรุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ยุคสมัยของพระเจ้าชัยบรมันที่เจ็ด ผู้ปกครองอาณาจักรขอมโบราณ ความเชื่อตามนิกายวัชรยานจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์และเทพเจ้าในฮินดู ซึ่งมีรูปแบบการสร้างรูปเคารพที่เป็นเอกลักษณ์และหาชมได้ยากในประเทศไทย ห่างจากกู่สันตรัตน์ไปราวครึ่งกิโลเมตรมีกู่อีกแห่งตั้งอยู่ชื่อว่ากู่น้อย ซึ่งเป็นศาสนสถานฮินดูสร้างในราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด ประกอบด้วยตัวปราสาทที่ตั้งอยู่ภายในกำแพงศิลารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านนอกกำแพงมีคูน้ำล้อมอยู่โดยรอบ แต่เว้นช่องทางตรงกลางทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นทางเข้าออกเชื่อมต่อไปยังซุ้มประตู ซุ้มประตูหรือโคปุระของกู่น้อย มีทั้งด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกในรูปแบบคล้ายกัน แต่ปัจจุบันทรุดโทรมเหลือเพียงฐานศิลา บนพื้นหินยังพบร่องรอยหลุมเสาหลายจุด สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหลุมปักเสาไม้ที่เป็นส่วนประกอบของซุ้มประตูโถงแบบเครื่องไม้มุงกระเบื้อง ซึ่งเมื่อมีการบูรณะโบราณสถาน จึงได้สร้างจำลองเสาไม้มาติดตั้งไว้ เพื่อให้ผู้มาเที่ยวชมได้เห็นภาพเสาในตำแหน่งเดิม ในส่วนองค์ปราสาทประธานเป็นปราสาทหินหลังเดียว ก่อฐานด้วยศิลาแลงและมีหินทรายสีแดงกรุอยู่ แต่ก็มีสภาพทรุดโทรมไปมาก นอกจากนี้ยังพบหลักฐานของอาคารศิลาแลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกหนึ่งหลัง ซึ่งบนพื้นก็มีร่องหลุมเสาคล้ายทางด้านโคปุระกระจายอยู่หลายหลุม อาคารหลังนี้จึงน่าจะเป็นอาคารโถงเครื่องไม้มุงกระเบื้องเช่นกัน เมื่อออกจากอำเภอนาดูนเดินทางต่อไปยังอำเภอวาปีปทุมตามถนนสาย สองศูนย์สี่ห้า ริมทางในเขตตำบลหนองแซงจะมีปราสาทหินเล็กๆตั้งอยู่ชื่อว่ากู่บ้านแดง ด้วยขนาดและทำเลที่ตั้งทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนผ่านเลยกู่บ้านแดงไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่ความจริงโบราณสถานแห่งนี้มีแง่มุมน่าสนใจทั้งทางด้านศิลปกรรมและคติความเชื่ออันแตกต่างจากปราสาทหินส่วนใหญ่ในภาคอีสาน เอกลักษณ์อันเด่นชัดเรื่องแรกของกู่บ้านแดง คือการเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนามหายาน โดยมีเรือนปราสาทสามหลังตั้งเรียงอยู่บนฐานเดียวกันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกที่เรียกกันว่าปราสาทปรางสามยอด ซึ่งกู่บ้านแดงเป็นปราสาทหินเพียงแห่งเดียวในภาคอีสานที่สร้างในรูปแบบสถาปัตยกรรมเช่นนี้ แง่มุมที่น่าศึกษาต่อไป คือทับหลังหินทรายแดงสองชิ้นที่พบอยู่เหนือกรอบประตูทางเข้า ทับหลังนี้แม้จะเป็นแบบจำลอง แต่รูปสลักซึ่งถูกลอกแบบไว้บนแผ่นหินก็เพียงพอต่อการบอกเล่าเรื่องราวทางโบราณคดี ภาพสลักบนทับหลังแผ่นแรกเป็นภาพของพระพุทธรูปนาคปรกประทับนั่งเป็นประธาน ด้านขวามีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประทับยืน ส่วนทางด้านซ้ายเป็นรูปนางปรัชญาปรมิตา นอกจากนี้ด้านข้างของแผ่นทับหลังทั้งซ้ายขวา ยังมีภาพของพระอินทร์ประทับนั่งบนเศียรช้างเอราวัณ ส่วนทับหลังชิ้นที่สองเป็นรูปพระพุทธรูปยืนยกพระหัตถ์เข้าหากันคล้ายท่าประนมมือ งานศิลปะบนทับหลังทั้งสองชิ้นจึงเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่า กู่บ้านแดงมีแนวทางเกี่ยวข้องทางคติความเชื่อตามพุทธศาสนาวัชรยาน เช่นเดียวกับกู่สันตรัตน์ ประเทศไทยมีปราสาทหินอยู่มากนับร้อยแห่ง ซึ่งล้วนมีรูปแบบการสร้างแตกต่างกัน หลายแห่งมีสถาปัตยกรรมแบบพระปรางสามยอด และปราสาทหินอีกไม่น้อยได้เชื่อมโยงกับนิกายวัชรยาน แต่การสร้างปราสาทสามหลังในคติความเชื่อตามพุทธศาสนาวัชรยาน คือปราสาทวัชรยานไตรลักษณ์ ประดับด้วยทับหลัง อาจบอกได้ว่ามีอยู่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทยคือกู่บ้านแดงนี้เท่านั้น กู่เป็นคำที่นิยมใช้กันในแถบจังหวัดขอนแก่น สกลนคร และมหาสารคาม หมายถึงปราสาทหรือเจดีย์ รวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือโบราณสถาน ซึ่งผู้คนให้ความเคารพกราบไหว้สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุ กู่บ้านเข้าหรือปรางกู่มหาธาตุตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม เป็นโบราณสถานที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด สร้างด้วยศิลาแลงเป็นรูปกระโจมสี่เหลี่ยม กรมศิลปากรได้ทำการขุดแต่งและบูรณะ ด้วยวิธีอนัสติโลซิส คือการรื้อกองหินออกและประกอบใหม่เข้าที่เดิม ผังหลักของอาคารกู่บ้านเข้าประกอบด้วยปราสาทประธานก่อด้วยศิลาแลง สูงจากพื้นดินถึงยอดวัดได้แปดเมตร มีประตูเข้าออกทางด้านทิศตะวันออก ส่วนอีกสามด้านเป็นประตูหลอก เรือนธาตุหรือห้องคันภคฤหะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพิ่มมุมขนาดกว้างยาวด้านละห้าเมตร มีมุกต่อยื่นด้านหน้า ส่วนบนทำเป็นชั้นลดเลียนแบบเรือนธาตุซ้อนกันขึ้นไปสี่ชั้น จนถึงส่วนบัวยอดปราสาท บริเวณมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้มีวิหารหรือบรรณาลัยตั้งอยู่ แต่คงเหลือเฉพาะส่วนฐานรากเท่านั้น อาคารทั้งสองหลังตั้งอยู่ภายในวงล้อมของกำแพงแก้ว ซึ่งสร้างจากศิลาแลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว สามสิบเจ็ด เมตร โดยมีประตูซุ้มหรือโคปุระเป็นทางเข้าออกจากผังทางสถาปัตยกรรมจะเห็นว่ากูบ้านเข้ามีองค์ประกอบไม่ต่างไปจากกู่สันตรัตที่อำเภอนาดูน ซึ่งตรงกับแผนผังโครงสร้างของอาคารตามแบบโบราณ ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นศาสนสถานประจำสถานพยาบาลหรืออโรคยาสาร ตามจารึกจากปราสาทตาพรหมของขอมได้กล่าวว่า ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ได้มีการสร้างอโรคยาสารไว้มากกว่าหนึ่งร้อยแห่งทั่วราชอาณาจักร เพื่อเป็นสถานพยาบาลสำหรับประชาชนของพระองค์ ซึ่งภาคอีสานของไทยในปัจจุบันพบอยู่ ยี่สิบสาม แห่ง กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มจังหวัดอีสานใต้ อโรคยาสารแต่ละแห่งนอกจากจะมีตัววิหารปราสาทหิน ยังมีอาคารอื่นๆอีกหลายหลังเช่นเรือนนอน บ้านพักเจ้าหน้าที่ เรือนปรุงและเก็บยา แต่ทั้งหมดจะก่อสร้างด้วยไม้จึงผุพังไม่หลงเหลือเป็นหลักฐานให้เห็น จะพบอยู่เพียงข้าวของเครื่องใช้ในยุคนั้น เช่นภาชนะดินเผาเศษกระเบื้องหรือหินบดยา และทั้งหมดนี้คืออีกทริปหนึ่งจากส่องโลกสิงเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ ที่เราได้พาท่านมาเที่ยวกู่หลายๆแห่งของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งล้วนมีแง่มุมทางโบราณคดีแตกต่างกัน เพื่อแนะนำการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อันจะนำมาสู่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของแผ่นดิน และเข้าใจถึงความมานะอุตสาหะของคนยุคก่อน เป็นการเพิ่มพูนความรู้และให้อะไรมากกว่าการพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งบางสิ่งที่ได้พบก็อาจเกิดประโยชน์ต่อแนวคิดการดำเนินชีวิตของคนยุคปัจจุบัน วันนี้เวลาของรายการส่องโลกหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน